สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะเป็นสงกรานต์ที่หลายคนรอคอย เพราะว่าหลายสถานที่ได้มีการจัดกิจกรรมคึกคักยิ่งใหญ่ หลังจากที่พักยาวๆในช่วงของโควิด สิบเก้า แต่ว่าปีนี้ค่ะ เขาบอกกันว่าสภาพอากาศร้อนไม่ใช่เล่น ซึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือภัยร้อนที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย ที่ถึงขั้นวูบช็อก หมดสติเป็นลมแดดหรือฮีทสโตรกนั่นเองค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงนารา กุลวัฒน์วิจิตร นายแพทย์ชำนาญการพิเศษอาชีวเวชศาสตร์ รองหัวหน้ากลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลสมุทรสาคร ได้แนะนำว่าช่วงหน้าร้อนกับกิจกรรมต่างๆในเทศกาลสงกรานต์ก็มีหลายอย่างที่น่าห่วง เพราะคนที่ไปเล่นน้ำก็ต้องอยู่กลางแดดนาน และหลายคนก็มักจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อเพิ่มความสนุก ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ยิ่งอันตราย เพราะจะไปทำให้ร่างกายของเราร้อนหนักยิ่งขึ้น และการเมาแอลกอฮอล์บวกกับเมาแดดด้วยแล้วก็อาจทำให้ร่างกายต้านไม่ไหว ก็อาจทำให้วูบ หน้ามืด หมดสติ อาเจียน หรืออาจเป็นหนักกว่านี้ ดังนั้นทางที่ดีค่ะ คือควรจะเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว ส่วนการสังเกตอาการตนเองนั้นก็ต้องดูว่าเราเริ่มมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ เช่น เวียนหัว คลื่นไส้ อาเจียน มึนงง เหมือนจะเป็นลม ก็ต้องรีบทำให้ตัวเองสบายตัวขึ้น เช่นเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตัว เช็ดมือเท้า หาที่ร่มหลบร้อน ให้การหายใจสะดวกขึ้น อย่าฝืนต่อเพราะว่าอาจทำให้หมดสติไปได้ ส่วนบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงหากเห็นเพื่อนมีอาการไม่ดีนัก ให้รีบช่วยดูแลหรือถ้าเกิดช็อกน็อกหมดสติ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ก็เนื่องจากในช่วงสงกรานต์เดือนเมษายนเนี่ยนะคะ อุณหภูมิสภาพแวดล้อมมันค่อนข้างจะสูงมาก บางทีบางที่เนี่ยห้าสิบองศาด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คนที่ออกกลางแจ้งนะคะ ออกแดดกลางแจ้งอาจจะไปเล่นสงกรานต์หรือทำงานกลางแจ้งก็ตามนะคะ ก็จะแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าที่สบายๆนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่บางๆนะคะ แล้วก็อาจจะต้องหาพวกเครื่องดื่มเกลือแร่เนาะ พวกน้ำเกลือแร่ต่างๆติดตัวไปด้วยนะคะ พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะ ถ้าหากว่ามีอาการหรือว่ารู้สึกอาการไม่สบาย อย่างเช่นมีเวียนศีรษะคลื่นไส้นะคะ ก็พยายามเข้าไปในที่ร่ม เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยู่กลางแดดจัดนานๆเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายมันจะสะสมให้มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยจะทำให้มีผลต่อทำให้เกิดพวกการฮีทสโตรกต่างๆได้ค่ะ ก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้เอ่ออุณหภูมิในร่างกายรวมทั้งเส้นเลือดเนี่ยมันขยายตัวมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้มีอาการที่เป็นฮีทสโตรกได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็อาจจะต้องระวังนะคะ พยายามอย่าดื่มแอลกอฮอล์กลางแดดจัดด้วย หรือว่าตากแดดนานๆแล้วดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ซึ่งนั่นก็เป็นการดูแลเรื่องสุขภาพ แต่อีกหนึ่งความปลอดภัยที่ประมาทไม่ได้ก็คือการขับขี่ โดยเฉพาะผู้ที่ชอบขี่จักรยานยนต์ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่นับว่าเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงมาก เพราะถนนก็ลื่น บางคนก็ขับขี่ด้วยความคึกคะนอง และหากเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ได้สวมหมวกนิรภัยก็อาจอันตรายถึงชีวิตได้ โดยทางด้านนายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ฝากไปถึงผู้ขับขี่ทุกคน
ของจังหวัดสมุทรสาครเรา นะครับ ไม่ว่าการไปทำงาน
ให้ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังทั้งคนที่ขับรถยนต์ไปท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนาก็ต้องตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมตรวจสภาพเส้นทางและเตรียมร่างกายผู้ขับขี่ให้พร้อมต่อการขับรถทางไกล
ในที่พื้นที่โรงเรียน พื้นที่โรงงาน นะครับเราก็พยายามที่จะ
ไม่ง่วงไม่ป่วยเพื่อรักษาชีวิตตนเอง ทุกคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมทาง ส่วนผู้ที่ขี่จักรยานยนต์ก็ต้องไม่คึกคะนอง เพราะว่าสถิติช่วงสงกรานต์ปีที่แล้ว การเกิดอุบัติเหตุ สิบ ครั้ง เป็นจักรยานยนต์ทั้งหมด และทั้ง สิบ คนนั้นไม่มีใครสวมหมวกนิรภัยปีนี้ค่ะตามจุดตรวจจุดสกัดต่างๆ ก็จะเข้มข้นเรื่องนี้ด้วย หากพบเห็นใครที่ขี่รถด้วยความประมาทเมาแล้วขับเมาแล้วขี่ก็อาจจะไม่รอดด่านเจ้าหน้าที่ ส่วนช่วงนอกเทศกาลก็ได้มีแผนรณรงค์เรื่องสวมหมวกนิรภัยให้เข้มข้นขึ้น ทั้งสถานศึกษาสถานประกอบการและตามหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นค่ะ
ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งสิบรายแล้วส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์กับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนเนี่ย ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในรอบปีที่ผ่านมานะครับทางจังหวัดเนี่ยพยายามรณรงค์เรื่องพวกนี้นะครับการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ท่านสวมหมวกกันน็อกแล้วจะไม่เกิดอุบัติเหตุ การไม่เกิดอุบัติเหตุคือท่านปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยจราจรนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่การสวมหมวกกันน็อกนั้นถ้าเกิดท่านเกิดอุบัติเหตุ มันก็จะไม่ไม่รุนแรงเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเนื่องมาจากสมองได้รับ การกระทบกระเทือนจากการเกิดอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ก็คือเรื่องของ เมาแล้วขับเมาแล้วขี่โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนมากเนี่ยท่านท่านลองดูด้วยกันแล้วพอเวลาท่านท่านดื่มเนี่ยท่านดื่มกลางวัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งทำให้ท่านมีโอกาส ที่จะ อะไรสติสัมปชัญญะที่มันจะไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีมากกว่าทั้งสิบรายเนี่ย เมื่อ เมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเมาแล้วขับทั้งนั้นขอให้ฝากให้พวกเรานะฮะ ว่าเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขแล้วกลับมาก็มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับเพื่อที่จะมาทำภารกิจ ต่อไปได้ อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับขอบคุณครับ